ที่เห็นอยู่นี่นะคะเป็นแคปแชสซีค่ะ เป็นหัวนะคะ เฉพาะหัวค่ะ เครื่องยนต์ตัวใหม่นะคะ 2.2 2,200 ซีซีค่ะ 163 แรงม้านะคะ รถรุ่นนี้นะคะก็คือจะเรียกว่าแคปแชสซีนะคะ ที่นำไปต่อตู้แห้งนะคะ ตู้น้ำแข็งหรือตู้เย็นค่ะ ก็ก่อนนำไปต่อตู้ประเภทต่างๆ ที่ลูกค้าสั่งนะคะ เราก็จะมาตรวจสอบรถกันก่อนนะคะ ราคานะคะหัวนะคะอยู่ที่ 563,000 ค่ะสำหรับเครื่องยนต์ 2,200 ซีซี เดี๋ยวปุ้ยพามาดูตัวรถกันค่ะ
เริ่มแรกเราก็มาตรวจสอบความเรียบร้อยรอบๆตัวรถกันก่อนนะคะ ตรวจสอบความถูกต้องค่ะว่าใช่รถรุ่นที่ลูกค้าสั่งหรือเปล่านะคะสำหรับล็อตนี้นะคะ ลูกค้าสั่งทั้งหมด 3 คันนะคะ ถ้ามาจากโรงงานก็จะมีแหนบให้ข้างละ 3 แผ่นนะคะ แล้วก็จะเป็นล้อกระทะนะคะ วันนี้เตรียมส่งไป 3 คันค่ะ เพื่อต่อตู้นะคะ ตามสเปคที่ลูกค้าสั่ง ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถติดต่อเซลล์ปอปุ้ยได้เลยนะคะ ยินดีรับใช้เต็มใจให้บริการค่ะ